สวัสดีครับ ผมประสิทธิชัย สกุลตัทนิตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลง Windows 10 เบื้องต้นกันนะครับ ในวันนี้ผมก็จะใช้ในการลง Windows 10 ก็คือใช้เป็นโปรแกรม VirtualBox ในการจำลองคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์ Windows 10 ISO เริ่มแรกเราเข้าโปรแกรมกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เราจะต้องตั้งค่า Virtual Machine กันก่อนนะครับ ให้กด New ครับ ตั้งชื่อครับ อันนี้จะเป็นชื่อที่เราต้องตั้งให้มันดีๆนะครับ ถ้าตั้งไม่ดีมันจะเข้าไม่ได้ ผมก็ตั้งให้เป็นตรงกันนะครับ เป็นเลือกเป็น Windows 10 นะครับ ที่จัดเก็บก็เอาที่ให้ไว้เลยนะครับของผม อันนี้เป็นการตั้งค่าแรมนะครับ แรมอันนี้จะอิงมาจากเครื่องหลักของเรานะครับ มาจากเครื่องหลักของเรา เครื่องหลักของผมก็ใช้ได้ 16 นะครับ แรม 16 ห้ามเกินสีเขียวนะครับ แนะนำก็ประมาณของผมแรม 16 ผมใช้ประมาณ 6 ก็พอแล้วครับ ไว้แบ่งใช้อย่างอื่นบ้าง อันนี้เป็นการสร้าง Virtual Hard Disk นะครับ ที่เขาแนะนำมาเป็น 50 GB นะครับ อันนี้ชนิดของไฟล์ Hard Disk นะครับ ให้เราเลือกเป็นอันแรกเลยนะครับ อันนี้เลือกเป็น Dynamic นะครับ อันนี้เป็นขนาด Hard Disk ที่เราต้องการนะครับ ผมเอาที่เขาแนะนำนะครับ 50 เพราะว่าของผมค่อนข้างเหลือน้อยนะครับ ก็ที่อยู่ที่จัดเก็บก็เอาตามที่เลือกไว้ให้เลยนะครับ สเปคพวกนี้ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์เครื่องหลักของเรานะครับ เครื่องหลักที่เราใช้อยู่นะครับ มันจะดูด มันจะอิงมานะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกกด Setting ครับ ให้เข้ามาตรง Storage เลือกตรง Empty นะครับ ให้เลือกหาไฟล์ Windows 10 ที่เราเตรียมไว้นะครับ ของผมก็จะอยู่หน้า Desktop นี่นะครับ เลือกเป็นตัวนี้ก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้เลือกไฟล์ ISO ที่เราจะเอาไว้ลงนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ แต่ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็โอเคแล้ว กดโอเคเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าจะเหมือนการกด Start ก็เหมือนเป็นการเข้าหน้าบูตนะครับ บูต BIOS เดี๋ยวผมจะตัดเข้าหน้าแบบว่าบูต BIOS ของคอมพิวเตอร์ธรรมดาให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ เริ่มแรกให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับ อันดับแรกที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัวเครื่องเสร็จนะครับ ให้เราเลือกการบูตของเครื่องเรานะครับ ให้เข้าไปที่หน้า BIOS ครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อบูตครับ ครับ หลังจากนั้นครับที่เราเข้ามาในหน้าตัวบูตนะครับ ก็จะมีเป็นตัวเลือกบูตนะครับ ให้เราเลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เราทำเอาไว้ครับ ส่วนของผมเป็น UEFI นะครับ ให้กดเลือกครับ ครับ หลังจากที่เรา เข้าหน้าบูต BIOS แล้วนะครับ ก็เป็นการบูต Windows นะครับ เป็นการบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่ผมจำลองให้ดู อันนี้ก็เป็น เข้ามาในหน้าของคอมพิวเตอร์ของผมเหมือนเดิมนะครับ ในการใช้ VirtualBox ในการจำลองนะครับ ก็เริ่มแรกก็มาเริ่มแรกก็เหมือนกันนะครับ มาแบบนี้เลย แบบในคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ ก็ เลือกภาษาครับ ของผมเลือกเป็นภาษาไทย นะครับ หาก่อน TH กดผิดนิดหน่อยนะครับ ตัวที กดตรงคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เป็นตัว T แล้วก็จะเลื่อนหาได้ง่ายครับ Thailand Thailand อยู่ไหนล่ะ โทษทีนะครับ หาไม่เจอ Thailand แล้วก็อันนี้เป็นคีย์บอร์ดผมจะเลือกเป็น US นะครับ แล้วก็กด next ครับ กด install now ครับ ไอ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของเราที่เราเลือกไว้นะครับ อันนี้เขาถามหา คีย์นะครับ Product Key ของเขา ก็ อันนี้ผมจะไม่ใส่นะ เพราะผมไม่มี ก็ใครมีก็มาใส่ทีหลังได้นะครับ กด I don't have a product key อันนี้ผมจะเลือกเป็นลงเป็น Windows 10 Pro นะครับ เป็นตัวยอดฮิต กด next ครับ กด I accept กด next ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการลง Windows แบบ Custom นะครับ อันนี้ผมจะ ไม่แบ่งนะครับ เพราะว่าที่เขาจำลองที่เขา แนะนำมาคือ 50 แล้วนะครับ คือถ้าแบ่งน้อยกว่านี้คือมันไม่โอเคนะครับ ไฟล์ Windows มันก็จะเต็มแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครมากกว่านี้ก็สามารถกด New แบ่ง Partition ได้นะครับ คือในนี้ผมจะไม่แบ่งนะครับ ผมจะลงเลย คือขนาดมันค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยไม่ลง ครับ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนใกล้ที่มันจะเสร็จแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เรา ได้นับถึง 100% แล้วนะครับ ครบ 100% มันก็ จะไวแล้วนะครับ หลังจากนี้ นะครับ แต่ก็ต้องรอเหมือนเดิม ค่อนข้างใช้เวลานะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราจัดมานะครับ ที่เราตั้งค่าใน Windows ไอ้ Virtual Machine นะครับ อันนี้ทำการ Restart นะครับ เครื่องจะทำการ Restart เรากดตรงนี้ได้ครับ Restart now ก็เป็นการเริ่มเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็ทำการหา Windows นะครับ ที่เราลงไปเมื่อกี้ นะครับ สามารถลงได้หลาย Windows เลยนะครับ ตัว VirtualBox ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Windows 10 ครับ หาง่าย รอไปครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ กลับมาแล้วครับ เป็นการรีบูตเครื่องอีกรอบนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ต้องตกใจครับ เราไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ Just a moment นะครับ ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ของคนไหนที่แบบว่า สเปคแรงมากๆนะครับ ก็สามารถเปิดเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้ เปิด เพิ่มได้อีก อันนี้เขาเรียกแบบว่าโซนนะครับ ภูมิภาค ก็ Thailand นะครับ กด Yes อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เป็น US แล้วก็อันนี้กดเป็น skip ไปนะครับ เราไม่ไปตั้งเพิ่ม Network ผมขอกดไม่เชื่อมก่อนนะครับ I don't have internet นะครับ อันนี้กดเป็น continue นะครับ คอมพิวเตอร์จะทำการ รีบูตใหม่นะครับ ค่อนข้างนานหน่อยนะครับ ไอของแบบนี้ ต้องรอนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็น่าจะเร็วแล้วนะครับ I don't have internet อีกรอบหนึ่งนะครับ Continue เหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นให้ตั้งค่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตั้งใส่ชื่อนะครับ คอมพิวเตอร์ของเรา ผมก็จะใส่เป็น ดิวนะครับ เป็นชื่อผม กด next ครับ password อันนี้ใครจะใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ใส่นะครับ กด next ฟีเจอร์ต่างๆ อันนี้คือใครจะเปิดก็ได้นะครับ ปิดก็ได้ แต่ผมขอปิดนะครับ เพราะว่าจะให้ ใช้งาน เครื่องน้อยที่สุดนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา กด Accept นะครับ รอนะครับ อันนี้รอ จะทำการเปิดหน้าเดสก์ท็อปขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็นานนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเดสก์ท็อปนะครับ หลังจากนั้น ก็ อันนี้ก็เป็นการลง Windows เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สามารถตั้งค่า อะไรต่างๆได้เลยนะครับ ใน Windows ของเรา นะครับ เป็น Windows ปกติแล้วนะครับ ใช้ได้เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Windows 10 ของเราที่เราลงไว้นะครับ ก็ ตั้งค่าได้เหมือน Windows ทั่วไปเลยนะครับ ติดตั้งอะไรลงโปรแกรมเลยได้หมดเลยครับ อัปเดต Windows ได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสเปคนะครับ สเปคก็จะ ที่เราตั้งค่ามาตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ แรม 6 นะครับ 6.73 ที่ผมทำไว้ อันนี้ก็จะเป็น CPU ของเครื่องหลักแล้วนะครับ มันจะเป็นการแชร์จากเครื่องหลักมานะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็คำพูดใดวาจาใดที่ไม่ดีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ